ฉันยืนอยู่หน้ากระจกในห้องนอนเล็กๆของตัวเองมองภาพสะท้อนที่แทบไม่อยากยอมรับผมถูกมัดลวกๆไม่ได้หวีให้เรียบเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่เกินตัวสีหม่นที่ฉันตั้งใจเลือกมาโดยเฉพาะกางเกงยีนเก่าที่ไม่เข้ารูปรองเท้าผ้าใบซีดๆและที่สำคัญที่สุดฉันไม่แต่งหน้าเลยแม้แต่นิดเดียวทุกอย่างที่ฉันทำในคืนนั้นมีเป้าหมายเดียวคือทำให้ตัวเองดูไม่น่าดึงดูดที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันไม่ใช่เพราะฉันเกลียดตัวเองแต่เพราะฉันเหนื่อยเหนื่อยกับเดทที่เริ่มจากหน้าตาเหนื่อยกับสายตาที่มองผ่านฉันไปหาคนที่สวยกว่าเหนื่อยกับความคาดหวังและเหนื่อยกับการถูกผิดหวังซ้ำๆเพื่อนสนิทของฉันเป็นคนจัดเดตบอร์ดครั้งนี้ให้เธอบอกว่าเขาเป็นคนดีสุภาพและจริงใจแต่ฉันไม่ได้อยากเจอใครจริงจังอีกแล้วอย่างน้อยก็ไม่ตอนนี้ ฉันตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปนั่งให้ครบมารยาทดื่มกาแฟหนึ่งแก้วแล้วแยกย้ายไม่มีความหวังไม่มีความผูกพันและไม่มีการติดต่อกันต่อ ร้านกาแฟที่นัดเจอไม่ใหญ่แต่บรรยากาศอบอุ่นแสงไฟสีเหลืองนวลสะท้อนกับกระจกใสฉันไปถึงก่อนเล็กน้อยเลือกนั่งโต๊ะมุมเงียบๆแล้วก้มมองโทรศัพท์เพื่อหลีกเลี่ยงการสบตากับใครก็ตามที่อาจจะเป็นเขา ไม่กี่นาทีต่อมาฉันได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ ขอโทษนะครับคุณคือคนที่นัดเดตบอร์ดไว้หรือเปล่า ฉันเงยหน้าขึ้นช้าๆและเห็นเขายืนอยู่ตรงหน้าเขาไม่ได้หล่อแบบสะดุดตาแต่มีรอยยิ้มที่ดูจริงใจเสื้อเชิ้ตเรียบๆกางเกงธรรมดาและดวงตาที่มองฉันอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการกวาดสายตาประเมินไม่มีความผิดหวังในแววตาอย่างน้อยก็เท่าที่ฉันมองเห็น ใช่ค่ะฉันตอบสั้นๆเขานั่งลงตรงข้ามฉันสังเกตว่าเขามองฉันเหมือนกำลังฟังไม่ใช่กำลังตัดสินนั่นทำให้ฉันรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่คิดอะไรมาก บทสนทนาเริ่มต้นอย่างเรียบง่ายเราคุยกันเรื่องงานเรื่องหนังเรื่องเพลงฉันตอบแบบกลางๆไม่พยายามทำตัวน่าสนใจไม่เล่าเรื่องตลกไม่โชว์มุมใดๆของตัวเองที่คนมักจะชอบฉันคิดว่าถ้าฉันดูธรรมดาพอเขาคงจะเบื่อและจบมันเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม เขาฟังฉันอย่างตั้งใจหัวเราะในจังหวะที่ฉันไม่คิดว่ามันตลกและถามคำถามที่ลึกกว่าที่ฉันคาดไว้เขาถามว่าฉันชอบอะไรจริงๆในวันที่ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากฉันเขาถามว่าฉันรู้สึกอย่างไรกับชีวิตช่วงนี้ไม่ใช่เพื่อแก้ปัญหาแต่เพื่อเข้าใจ ฉันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจไม่ใช่เพราะเขาแปลกแต่เพราะเขาไม่ถอยออกไปทั้งที่ฉันพยายามผลักเขาออกอย่างเงียบๆเมื่อกาแฟแก้วที่สองหมดลงฉันคิดว่าเดทควรจบแล้วแต่เขากลับยิ้มแล้วพูดว่า ผมดีใจนะที่ได้เจอคุณวันนี้ ฉันชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับอย่างสุภาพแล้วลุกขึ้น เตรียมกลับฉันคิดว่าเรื่องคงจบแค่นั้นแต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาโทรศัพท์ฉันก็สั่นข้อความจากเขาปรากฏขึ้น ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับถ้าคุณไม่รังเกียจผมอยากเจอคุณอีก ฉันมองหน้าจออยู่นานใจหนึ่งอยากปฏิเสธอีกใจหนึ่งกลับรู้สึกสงสัยฉันตอบกลับไปแบบไม่ให้ความหวังมากนัก ได้ค่ะถ้ามีเวลา ครั้งที่สองฉันยังคงแต่งตัวธรรมดาเหมือนเดิมไม่ได้พยายามเปลี่ยนอะไรเขายังเหมือนเดิมเช่นกันสุภาพอบอุ่นและจริงใจเขาจำรายละเอียดเล็กๆที่ฉันพูดไว้ได้ทั้งร้านหนังสือที่ฉันชอบเพลงที่ฉันฟังตอนเครียดและความฝันที่ฉันเคยพูดถึงแบบผ่านๆฉันเริ่มรู้สึกกลัวๆว่าเขาจะเห็นฉันมากเกินไปกลัวว่าถ้าเขารู้จักฉันจริงๆแล้วจะผิดหวังเหมือนคนอื่นฉันเลยเริ่มสร้างกำแพงพูดให้น้อยลงเว้นระยะห่างแต่เขาไม่เคยเร่งไม่เคยถามว่าทำไมเขาแค่ยังอยู่ตรงนั้น คืนหนึ่งหลังจากเรากินข้าวด้วยกันฉันตัดสินใจพูดความจริงออกไป คุณรู้ไหมว่าฉันตั้งใจทำให้ตัวเองดูไม่น่าดึงดูดตั้งแต่เดทแรก เขามองฉันนิ่งไม่ได้หัวเราะไม่ได้ตกใจ ผมรู้ครับ เขาตอบเบาๆ ฉันอึ้ง คุณรู้ได้ยังไง เขายิ้มเล็กน้อย เพราะมันไม่ใช่ความไม่น่าดึงดูดแต่มันคือการซ่อนตัวและผมเห็นมันตั้งแต่แรก ฉันเงียบไปน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว แล้วทำไมคุณยังอยู่ เขาตอบโดยไม่ลังเล เพราะผมไม่ได้ตกหลุมรักหน้าตาที่คุณพยายามปิดบัง ผมตกหลุมรักความจริงใจ ความกลัวและความเป็นตัวคุณ แม้แต่ในวันที่คุณไม่อยากให้ใครรักคุณเลย คืนนั้นฉันร้องไห้เป็นครั้งแรกต่อหน้าใครสักคน โดยไม่รู้สึกอายไม่ใช่เพราะเจ็บปวดแต่เพราะโล่งใจ ฉันค่อยๆเปลี่ยนไม่ใช่เพื่อเขาแต่เพื่อตัวเองฉันเริ่มแต่งตัวในแบบที่ฉันชอบเริ่มยิ้ม โดยไม่ต้องฝืน และเริ่มเชื่อว่าบางทีฉันอาจไม่ต้องพยายามเป็นใครเลยเพื่อให้ใครสักคนรักฉัน วันนี้เมื่อฉันมองย้อนกลับไปเดตบอดครั้งนั้นที่ฉันตั้งใจจะทำลายกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ลึกที่สุด ในชีวิตไม่ใช่เพราะฉันสวยขึ้น แต่เพราะฉันซื่อสัตย์กับตัวเอง และเขาเป็นคนเดียวที่มองเห็นฉัน ตั้งแต่วันที่ฉันพยายามจะหายไปจากสายตาของใครทั้งโลก